สวัสดีครับไอยุทธครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอหนึ่งคันนะครับผมสำหรับสายคนงบน้อยนะครับผมอยากได้รถยนต์ใช้แทนการขับขี่มอเตอร์ไซค์กันแดดกันฝนให้ลูกให้หลานหัดขับพาลูกพาหลานไปเที่ยวไปโรงเรียนนะครับขับขี่ทำบุญนะครับกับคันนี้นะครับ แบรนด์จาก Honda คันนี้คือ Honda City Type Z รถที่ได้รับความนิยมมากนะครับเนื่องจากราคาไม่แพงนะครับรูปโฉมทันสมัยนะครับผม คันนี้นะครับเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานไม่เคยติดแก๊สบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำเก็บงานเก็บรายละเอียดมาให้ครบหมดแล้วนะครับทำสีให้ใหม่ทั้งคันพร้อมขัดเคลือบให้อย่างดีผ้าเบรกคู่หน้าเปลี่ยนให้แล้วนะครับผมเบรกหลังเช็คให้หมดแล้วนะครับผมช่วงลงช่วงล่างเก็บให้หมดแล้วนะครับเอาไปก็ใช้งานกันได้เลยนะครับรถรุ่นนี้นะครับอึดถึกทนประหยัดน้ำมันนะครับผมไม่จุกจิกนะครับผมและก็ราคาก็เบาๆนะครับแค่ หกหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมได้รถยนต์สภาพดีๆไปใช้งานขับมาจากจังหวัดนครราชสีมานะครับมากรุงเทพไร้ปัญหาความร้อนแน่นอนนะครับผมสีสันทั้งคันนะครับสวยเงาฉ่ำทั้งคันนะครับไร้ริ้วรอยเลยนะครับผมเหมือนสาวอายุสิบแปดยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผม มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งนะครับผมยางดอกหนาใช้งานกันได้อีกยาวนะครับผมนี่นะฮะ โดยรวมรถโอเคพร้อมใช้งานมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเก็บซ่อมบำรุงทุกอย่างให้ครบหมดแล้วสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากได้รถยนต์ไปใช้งานขับขี่เที่ยวปีใหม่ใกล้จะถึงปีใหม่ขับขี่กลับบ้านผมแนะนำเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับผม ภายในคันนี้นะครับเป็น เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานแอร์เย็นฉ่ำระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้านะครับผมไมล์วิ่งมาแค่ สองแสน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม สองแสน กว่ากิโลเท่านั้น ตัวรถถ้าจำไม่ผิดปี สองพัน หรือ สองพันหนึ่ง นี่แหละครับผมนี่นะฮะ รถได้ภายในสีเบจด้วยนะครับสภาพเบาะยังอยู่ในสภาพที่ดีสะอาดสะอ้านดีนะครับผมสวยงามนะครับผมไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับรถราคา หกหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะฮะภายในสวยนะครับผม ใสสะอาดนะครับผม ฟอกต่างๆให้ครบหมดแล้วนะครับถือว่ารถพร้อมเก็บงานพร้อมขับพร้อมขายพร้อมขี่พร้อมเที่ยวนะครับผม นี่นะฮะ สวยๆงามๆนะฮะ เงิน หกหมื่น กว่าบาทนะครับดีกว่าไปซื้อมอเตอร์ไซค์เยอะแยะนะครับนั่งกันได้หลายคน ไร้แดดไร้ฝนสบายๆนะครับผมนี่นะฮะซอกเซิร์กสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับผมฝาท้ายก็ฝาเดิมสวยๆเลยนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูในส่วนหลุมอะไหล่กันบ้างนะครับ หลุมอะไหล่นะครับมียางอะไหล่มาให้ ไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผมนี่นะฮะไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในห้องเครื่องแล้วก็ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม ขอเดี๋ยวรบกวนตากล้องผมขอกุญแจด้วยนะครับ นี่นะฮะ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม นี่นะฮะ รถพวกนี้นะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบเลยนะครับผม นี่นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับมีเพียงแค่ริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับผมคราบดินคราบฝุ่นคราบไคลตามการใช้งานทั่วไปบ้างนะครับผมนี่นะฮะ สติ๊กเกอร์เดิมเพจเดิมทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ ถือว่าราคาคุ้มค่ากับการ หาขับขี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผมภายในก็กว้างขวางนั่งสบายดีนะครับผม แอร์นี่เย็นฉ่ำเลยนะครับขนาดเปิดแค่เบอร์สามนะครับแต่เปิดเบอร์สองหนาวจัดครับ นี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับไม่คิดมากนะครับได้ลดราคาเบาๆไปใช้งานกันนะครับดีกว่าขับขี่มอเตอร์ไซค์ดีกว่าเดินดีกว่านั่งรถสาธารณะเป็นไหนๆนะครับผมนี่นะฮะพาลูกพาหลานเที่ยวนะครับกินกากินกาแฟดูการ์ตูนนั่งเล่นโทรศัพท์ในรถสบายๆเลยนะครับผมปลอดภัยกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับผม ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับ เห็นคลิปแล้วอยากได้เป็นเจ้าของไม่สามารถมาดูได้นะครับเรามีบริการส่งทั่วประเทศนะครับแต่การส่งทุกครั้งนะครับต้องมีมัดจำนะครับผมย้ำกับทุกคลิปนะครับการส่งทุกครั้งต้องมีมัดจำถ้าไม่อยากให้เรา ส่งนะครับ ไม่อยากมัดจำเราพูดผิดนะครับถ้าไม่อยากให้เราถ้าไม่อยากมัดจำเราแม้แต่บาทเดียว รบกวนเรียนเชิญหน้าร้านนะครับมาทดลองขับพาเพื่อนพาช่างพาคนที่คุณรู้เรื่องรถมาดูได้เลยนะครับไม่ว่ากันแต่การส่งทุกครั้งต้องมัดจำนะครับผมนี่นะฮะแล้วฝากเตือนนะครับเตือนภัยมิจฉาชีพสำหรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับก่อนจะมัดจำนะครับดูตามาตาเรือนิดนึงนะครับดูว่าลดราคานะครับมันควรจะเป็นที่เท่าไหร่นะครับไม่ใช่เห็นจะของถูกแล้วคุณจะเสียเงินฟรีๆนะครับผมนี่นะฮะแล้วส่วนร้านเรานะครับมัดจำได้รถทุกคนนะครับเรามีเครดิตชัดเจนนะครับแล้วก็มีหน้าผมนี่นะฮะเป็นคนรีวิวทุกคลิปนะครับผมนี่นะฮะเราไม่มีโกงอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่กล้านะครับเราไม่โกงอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราโกงคุณคุณเอาหน้าเราไปที่สอนอยังไงเขาก็จับจับตัวเจอนะครับเพราะว่าเรามีที่ตั้งชัดเจนนะครับมีหน้าร้านชัดเจนนะฮะใครที่อยากได้นะครับผม เห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองนะครับผมนี่นะฮะเอาไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับกับ Honda City Type Z นะครับผมเกียร์ออโต้ไม่เคยแก๊สสภาพพร้อมใช้งานสีสันสวยเงา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับผมหาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมกดติดตามนะครับกดหัวใจกดคอมเมนต์นะครับผมพิมพ์เลขหนึ่งมารัวๆก็ได้นะครับเห็นคลิปแล้วนะครับผมขอบคุณครับ